สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามาพบกับช่อง
ต้าแนว Channel
วันนี้มาพบกับรายการ
ตาแนว makeup เย้
วันนี้เราจะมาแต่งหน้าให้กับสองคนนี้นะคะ คือเพื่อนในกลุ่มเราเอง
ใช่แต่งหน้าเปลี่ยนลุค
ใช่ เป็นลุคเลย อ่ะเรามาแนะนำชื่อกันก่อนนะคะ ชื่ออะไร นี่ชื่อมิซูนะคะ
ชื่อเอิร์ธนะครับ
ชื่อเทเลอร์ครับ
ชื่อเนยค่ะ
ว้าววันนี้เราจะมาลองแต่งหน้าให้สองคนนี้กันเลยนะคะ แบบเลิศๆเลยเ
ใช
แต่งหน้าครั้ง่แรกในชีวิต
ป็นผู้ชายที่ <laughs> เขาบอกว่าแต่งหน้าครั้งแรกในชีวิตเราจะมาลองว่าเขาจะเหมาะกับโทนอะไรเนาะอ๋อแล้วก็เรานี้เราก็จะมาสุ่มเครื่องสำอางด้วยที่อาจจะเป็นของตรงหน้านี้เลยนะคะ ถ้าไม่เป็นการเสียเวลาเริ่มกันเลยไหม
เริ่มเลย
เริ่มเลย
Let's go
Let's
เย
go
ไม่อยากเริ่มเลยอ่ะ
้
มาเราจะเริ่มจากอย่างแรกเลยใช่ไหมพี่เนย
แล้วเริ่มจาก งานผิว
ไปแล้วนะ งานผิวก่อนอ่ะอ่อน
ต้องเตรียมผิวไหม ต้องเตรียมผิวก่อน
เตรียมผิวแบ่งไหมมีไหม นะแบ่งให้
<laughs> เรียบร้อย <laughs> หน้าฉ่ำ
<laughs> มันจะฉ่ำมาก
นะ
อ่ะ
อะไรต่อ
ต่อไปเราจะลงเป็นงานผิวเลยไหม
งานผิว ใช่งานผิวแล้วก็มี จำกัด
อันนี้ก็มีจำกัด อันนี้ก็ใกล้หมดเหมือนกัน ไม่ได้เตรียมของ ไม่ได้ซื้อมาเลย มีเอาเท่าที่มี อันนี้จะเป็นงานผิวนะคะ เราจะลงเป็นของ ฟิตมีนะคะ เป็น เบอร์128นะคะ
ส่วนเราเป็น
ของเนยล่ะ
คอนซีลเลอร์นะคะของเมอริสกาเบอร์ Light Beige 02ค่ะ
มาลงกันเลยเนาะ
มาเรา อาที่เลือกหันมา
ขอเบาๆนะ ไม่เอาแบบปัดก่อนแล้วอ่อนเองนะ
ก็ลงไปก่อน มันก็ดีเอง มันก็จะ drop ไปเองไง เขาบอกว่าแต่งไปก่อน มันก็อ่อนเอง เชื่อสิ
หน้าใช่ไหมที่ drop อ่ะ
คอ ต่อไปเราจะมาเป็น contour กันเลยไหม
ใช่
อ่ะใช้ของอะไร
อันนี้เราใช้ของโนโวนะคะเป็น ของจีนนะคะ
เราไม่มี
ใช่
แล้วก็แบ่งกัน
อ๋อโอเคมา เรา contour ก่อน
นี่
โอเค แล้วอ่ะ
ต่อไปเราจะ
เริ่มจากอะไร
บัตรไหม
ได้ปัดแก้ม โอเคต่อไปงาน blush ใช่ไหม blush เราใช้ของซีวาน่านะคะ
ใช่
จริงๆมันเป็น palette ตา แต่ว่าเรามาปัดแก้ม เบอร์01นะคะ ซื้อได้
อันนี้จะเป็น On the Girl นะคะในซื้อใน TikTok ได้เลยเนาะมันจะเป็นน่าจะเป็นของสีชมพูแหละมันจะมีอยู่2เบอร์ อันนี้จะเป็น01เอาลงกันเลย
โอเคเราใช้
มอง
เราจิ้มสีอ่อน
กาวเลยอ่ะ อันรีบเหรอ อืม เดี๋ยวให้คนดูให้คะแนนนะครับเท่าไหร่อาจจะติดลบก็ได้
เอาแล้วก็เราจะแต่งแบบโตอินไงใช่ไหม
ใช่
เราไม่แต่งเขาแบบผู้ชายนะคะเราแต่งแบบ feel
สไตล์เรา
แบบเราสไตล์เราเลยเราเห็นว่าเพื่อนหน้า drop เราก็เติมแก้มให้มันเยอะๆหน่อยไม่งั้นมันก็จะไม่เลิศนะคะ
นี่คือหลอกดาวด้วยหรอ เดี๋ยวมันก็เหมือนลิงจูบแดงอีก
ไม่ใช่
ไป
ต่อไปเราจะลงเป็นอะไร
เราลงงานตา
งานตาเลยไหม palette ตาเลยได้ไหม
ใช่ พาเลตตา
มา ของเราจะเป็นอ่ะของเนยก่อนเลยก็ได้ดีกว่า
<laughs> สภาพมันอาจจะ
อาจจะดู
ไม่สมประกอบนิดนึง
เพราะว่ามันก็ถือว่าใช้งานหนักเหมือนกันเลย
ใช้งานจริง แต่ใช้ดีจริงค่ะของ
อ่ะของพี่เนยเป็นอะไรคะ
เป็น ODBO นะคะ รุ่น Real Hard Color Eye Palette ตานะคะ เบอร์01สีไม้บู ใช่สีชมพู
ของเราจะเป็นอันนี้นะคะ palette ตาของ ODBO เหมือนกันค่ะแต่จะเป็นรุ่น Signature Eyeshadow Palette ตาเลยเนาะเป็นสูตรเบอร์008นะคะอันนี้อาจจะมอมๆแล้วเรามาดูอันใหม่ด้วย มาพร้อมยัง
โอเคมา
เอาสีอะไรเนี่ย
สีชมพูสิคะ
หลับตา
ชมพู glitter นี่เหรอ
เอาชมพูกันก่อนลง ตาค่ะ
ลงสีอ่อนก่อน
อุ้ย
ตาดีๆค่ะ
แล้วเราลงสีน้ำตาลด้วย ขัดเบ้าขัดเบ้า อุ้ย
อือหือ
<laughs>
เรียบร้อย
อุ๊ยทิ่มตาไปเนี่ย
<laughs> ยัง
ไม่เหมือนมิวใช่ไหม
แหม ลืมตามองบนได้ปะ มองบนเออมองบน
ลืมตามองบนให้หน่อยเหลือกข้างบน
เอ้ยเจ๊กจี
เอ้ย เราทำ dolly eye ด้วย
อะไรอ่ะ
ไม่นะฉันจะ
dolly eye
ทำ
สวย
ด้วย
dolly eye ด้วยเหรอ
ทำ
เราจะทำ dolly eye ด้วยนะทุกคนแต่ว่าขอลง
dolly eye ต่อ
ขอเป็นปลา dolly ได้ไหม
งานตาให้เสร็จก่อน
ดอลลี่ฟิน
ต่อไปเราจะมา
ไอเราทำ dolly eye ด้วย
dolly eye
ใช่ dolly eye เราเป็นของ แม็กไฟนะคะ หาซื้อได้ใน TikTok เลย ราคาถูกมาก
เดี๋ยวขอยืมหน่อยนะคะ
เจ้าเป็นเกย์บ่นี่ยาย
เอาลืมตามองบน
<laughs>
มี dolly eye อยู่แล้ว นี่ เห็นไหม
ขอยืมหน่อย
ชัดเลย
เอาวิกไหม
เราเขียนคิ้วให้ดีกว่า
อืม glitter เหรอ
ได้
แต่งหน้าผู้ชายไม่ใช่เหรอเนี่ย
ไม่ก็แต่งให้มันเป็นสไตล์เราไงเพราะว่า สไตล์คนแต่งเลยถือว่าเลิศไปอี
ใช่
โอ้โห
กแบบ
เปลี่ยนลุค
เปลี่ยนลุคไปเลยไงเพราะว่า
รอบหน้าขอผู้ชายแต่งให้ได้ไหม
เดี๋ยวจะแต่งเป็นตัวตลกเลย
อาจจะพิจารณาอีกทีนึง
เอาไว้เดี๋ยวไปดูคลิปใน
หลับตา
YouTube แล้ว
เดี๋ยวผู้หญิง
ผู้ชายแต่งหน้าผู้หญิงไง
ไม่ได้ไม่รู้ไม่บอกเซอร์ไพรส์ หลับตา กลบความดำของ
เอ็นเหมือนแบ็คพิงค์เลย
ถือว่าสวยอันนี้แต่งออกงานได้เลยอันนี้ก็แต่งโทนชมพูโตองโตอินก็ว่ากันไป
งานไหนเนี่ย
งานนี้แหละงานวัด
ไหน
งานต่อไปจะเป็นอะไร ปัดขนตาไหม
ไม่เหรอ
ทาลิปเลย
ปัดขน
ทาลิป
ทาลิปเลยก็ได้ไม่ต้อง
เห็นไหม ต้องควร ทาดีๆนะอย่าทำหนอ
ลิปอันนี้จะให้สุ่มนะเป็นลิปจะให้สุ่มเพราะว่ามันมีเยอะ
ลิปเรามีเยอะ
ที่ผม
แต่เพิ่มความพุ่งแป๊บหนึ่งขอแป๊บนึงนะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกันอันนี้ก็เป็น ODBO เหมือนกัน
ก็บอกว่าเอา
ขอเพิ่ม ให้ฝั่งนู้นเขาเลือกก่อนเลย
เรียกหรอ
ให้หลับตา อันนี้
หลับตานะ
โอเค
เกือบแล้ว
หลับตา
ได้สีแล้ว
ให้เลือกสองอันไหม
ทั้งสองอันทาออมเบใช่ไหม
หลับตา
อีกอันหนึ่ง
เอายัง
สุ่มอ่ะ
หลับตาอีกอันหนึ่ง
เอาอันนี้
ไม่อ่ะเอาเร็วเลือก
อันนี้
ก็ หยิบ
โอเค
เอาอันนี้
ได้แล้ว
เอาเร็วไม่ใช่เอาเร็วๆ อันนี้หนึ่ง
พี่เอาขึ้นเอาขึ้นมาหน่อย
อันนี้เหมือนอันนั้นเลยอะ
โอเค โอเคได้แล้วใช่ไหม นี่เขาเลือกเป็นตัวนี้นะคะ
สีเหมือนจีวรเลยอะ
ใช่
อันนี้ของอะไรไม่รู้อ่ะ จำไม่ได้แล้ว
ก็บอก จำไม่ได้
นี่จะเป็นคาเกะนะคะเบอร์22นะคะ อันนี้ก็เป็นอะไรไม่รู้ นี่ อันนี้มันไม่ค่อยได้ใช้อ่ะ
ของเราเป็นสสีนะคะเบอร์09แล้วก็ คาเกะเบอร์16นะคะ
มาทากันเลยค่ะ อุ้ยมันส้มมาก
เปลี่ยนไม่ได้เลยเนี่ย
ไม่ได้ สุ่มเอง
เรากบสีปากก่อนดีกว่า
นี่
สีปากอาจจะเข้มไปหน่อย
อาจจะเข้มไปนะ ที่จริงมันอาจจะมีเยอะกว่านี้แต่ว่ามันมีเวลาจำกัดนะคะทุกคน
ใช่แล้ว
ก็คือของพี่เอิร์ธก็เสร็จแล้วรอของพี่เทเลอร์แป๊บนึงอ่ะเราเหลือเวลาให้เขาทาลิปเราขอปัดขนตาเลยนะคะ เป็น
ปัดขนตาด้วย
ของ นี่ In Beauty นะคะ
ที่อะไรคะ
เบอร์01ตาขึ้นข้างบนหน่อยนะ แบบซองในเซเว่นนะคะ
อืม
<laughs> อย่าหัวเราะสิเอ้ยอย่าเพิ่งเห็นไหมมันจะติดนะ มันยังไม่แห้งอ่ะ เดี๋ยวเริ่มจริตมาแล้วเหรอ
ไหนหาสิ <laughs> ลองเม้มปากนิดนึง พอ
ขอดูปากหน่อยเทเลอร์
เขาสุ่มด้วยสีอ่อนเหมือนกัน
อืม
อุ้ยถือว่าออกงานได้เลย หาผู้หาอะไรก็ได้นะเนี่ยพี่เอิร์ธ
ใครอ่ะ
อ้าวไม่ใช่หาผู้หญิงเหรอ
อาจจะได้แต่เขาอาจจะมองว่าเราแรงหน่อย
โอ้โหรอบหน้าให้ผู้ชายแต่งไงนะ
<laughs> แต่คล้ายๆผู้หญิง
เออแต่ให้ผู้หญิงไงเออ
เหรอ
ลวดลายให้เลย
อาทิตย์หน้าเราก็ต้องเปลี่ยนคอนเทนต์บ้าง
เอาก็คลิปหลังไง
เสร็จแล้วใช่ไหม
ได้แล้ว
แล้วก็ finish look แล้วนะคะ นี่เราก็ถอดออกเลย
อ่าค่ะ เซตผมเซต
มา
อืม
ผม
โอ้ยเอาขอกระจกหน่อยขอกระจกหน่อยเอากระจกหน่อย
เนี่ยได้เวลาดูกระจก
ไอ้กระจกนี้ก็ได้มั้ง
อ่ะเป็นกระจกอันเนี้ยพร้อมยัง
โอ้ยไม่เอา
หลับตาก่อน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 
อืม
หนึ่ง หนึ่ง
เร็วมันดูดี
หนึ่ง หนึ่งสองสาม โอ้ยทำไมเอาว่านั้น
มองไม่เห็นเลยความแตกต่าง
เห็นไหม
ก็ถือว่ายังโอเค
เห็นไหมมันก็
ก็ถือว่าเลิศแต่งออกงานได้
มี makeup no makeup
ไม่เอาไม่เอาเนี่ย
แต่นี้ไม่น่า makeup no makeup นะ
อันนี้จะเป็นอันนี้เลยโตองโตอิน
ตัวแรง
แล้วก็ใส่เป็นตัวแรงไปเลยเนาะมา
โอ้โห
โอเค
ก็ถือว่าเสร็จไปแล้วนะคะถือว่า
ใช่
ใช่
ก็สนุกกันมากกับการแต่งหน้าให้เพื่อนนะคะ ถือว่าเพื่อนอาจจะไม่จอยแหละ เห็นแบบนี้เขาก็จอยของเขาเนาะ
ใช่
เดี๋ยวลาไปก่อนไหม
โอเคลาไปก่อน
งั้นก็บ๊ายบายค่ะ
ได้ครับเจอกันคลิปหน้า
เจอกันคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดกระดิ่งให้กันด้วยนะคะ ติดตามด้วย บ๊ายบาย